สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำน้ำปลาหวานปลาแห้งหอมอร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วย เริ่มแรกเราก็จะนำหอมแดงมาเจียวให้หอมก่อนเลยค่ะ เจียวให้กรอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปโรยใส่น้ำปลาหวานของเราทีหลังค่ะ วิธีการก็นำหอมมาปอกเปลือกก่อนนะคะแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เพราะว่าหอมเนี่ยจะมีราติดอยู่ด้วยนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารนะคะ จะได้ปลอดภัยค่ะ เจียวหอมแดงจนกรอบสีสวยเหลืองทองแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะตักไปพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทอดพริกแห้งต่อเลยนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันเดิมต่อจากหอมเจียวเลยนะคะนำพริกแห้งมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทอดจนกว่าเขาจะหอมเลย พริกทอดใหม่ๆจะหอมอร่อยนะคะกลิ่นไม่หืนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำปลาหวานกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณ 500 ml แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีอีกครึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะ เรามาล้างน้ำหลายๆน้ำเลยนะคะ แช่น้ำให้เขานิ่มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ลงมาใส่ได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเคี่ยวจนกว่าน้ำปลาหวานของเราจะมีความเหนียวหนืดนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาตามชอบได้เลยค่ะ เราจะใช้วิธีการชิมเอานะคะ ชอบเค็มมากเค็มน้อยก็แล้วแต่เราเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโลกรัม เราใส่น้ำปลาประมาณ 1 ทัพพีนะคะ พอต้มไปสักพักเนี่ยเขาก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ตักฟองออกค่ะ ฟองนี่ก็น่าจะมาจากกุ้งแห้งนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า texture ของน้ำปลาหวานเราต้องการให้เขาเหนียวหนืดนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาป่นนะคะ หรือว่าปลาย่างนะคะนำมาตำให้ละเอียดค่ะ ปลาย่างนี่ก็จะมีหลายปลาเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นปลาสร้อยนะคะ ใครจะใช้เป็นปลาอื่นก็ได้ค่ะ จะบอกว่าน้ำปลาหวานสูตรนี้หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ต้มมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ตัวน้ำหวานหรือว่าน้ำตาลเนี่ยเขาเริ่มหนืดแล้วนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำเชื่อมของเราเหนียวข้นดีแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกไปตามชอบเลยค่ะ เราก็จะใส่เป็นพริกแก้วนะคะ ก็จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำปลาหวานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากที่น้ำปลาหวานของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมเจียวกับพริกทอดลงไปเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บมะม่วงกันค่ะ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วมะม่วงสีเหลืองกำลังน่ากินเลยนะคะ แล้วก็จะมีมะขามอ่อนด้วย วันนี้เราใช้เป็นมะม่วงแรดนะคะ เขาก็จะมีความมันความเปรี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็สีเหลืองแบบนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบนะคะ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ เพราะว่ามีแต่คนอายุเยอะแล้วนะคะ ฟันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ถ้าหั่นชิ้นใหญ่เกินไปก็จะเสียวฟันได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากินกันเลยค่ะ หน้าตาน่าทานแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมปลาย่างมากๆเลย ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ